สวัสดีค่ะ DIY by sixty up ค่ะ วันนี้จะขอรีวิวซิมเทพนะคะ นี่ค่ะ ลูกชายซื้อให้เป็นของขวัญวันแม่ค่ะ เป็นซิมที่แรงแล้วก็เยอะค่ะ แล้วก็สามารถโทรออกฟรีในเครือข่ายได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ซิม แล้วก็จะลองใช้ดูค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ที่ลูกชายเขาให้ของขวัญวันแม่มาเป็นตัวซิมเทพตัวนี้นะคะ ก็ใช้มาประมาณสิบกว่าวันแล้วค่ะ ปรากฏว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ใช้ได้เร็วขึ้น สะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็โทรไปหาลูกๆที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันได้ตลอดเวลานะคะ นอกเครือข่ายก็เสียนาทีละบาทก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ก็ปรากฏว่าโทรศัพท์เราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ตอนแรกเกือบจะต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ เพราะนึกว่าโทรศัพท์เนี่ยมันทำให้ช้าทุกอย่างช้าไปหมด แต่พอมาเปลี่ยนเป็นซิมเทพตัวเนี้ยก็เลยรู้ว่ามันเป็นที่อินเทอร์เน็ตค่ะ ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตต่ำเกินไป น้อยเกินไป ทำให้โทรศัพท์เรามีปัญหามากค่ะ ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ถ้าใครอยากได้ซิมเทพตัวนี้นะคะ จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เป็นซิมของบริษัท melonthai ค่ะ แล้วยังไงลองไปดูแล้วกันนะคะว่าชอบเป็นแพ็กเกจแบบไหนค่ะ ซื้อเป็นซิมที่ซื้อใช้หนึ่งปีค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่าเราได้จ่ายเงินหรือยัง แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเราโดนดูดเงินในการเติมเงินทุกๆเดือนค่ะ แล้วถ้าชื่นชอบยังไงช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในเรื่องอื่นๆต่อไปค่ะ จาก DIY by sixty up ค่ะ สวัสดีค่ะ